ดอกมานี่ ยามตุ้ม ใส่ตุ้มไว้
เอ้ย เพิ่ง เพิ่ง
ห้าหกหลังนั่นล่ะ มันสิมีบ่
เดี๋ยวนะ
เงียบเลย เงียบเลย อยู่มันสิถือไปติ
นี่วะ เอ้ย ของแท้วะ
ส่ำแขนครับพี่น้อง ส่ำแขนครับพี่น้อง
ของแท้ ของแท้ บักใหญ่เด้ครับ
มีจักตัวบ่ ใส่ไปห้าหลัง
มีบ่
โอ้ อันนี้ก็พอได้อยู่ พอได้อยู่ หนึ่งตัว
ตัวหนึ่ง
หนึ่งตัว โอ้ย หลังละตัว หลังละตัวเด้อ เอ้ย นี่ก่อนเนาะ
เออ
ออกบ่ไป เดี๋ยวออกเด้อ ออก บ่ได้เลียเด้อ
เดี๋ยวไปเบิ่ง
เอาเลย เอาเลย ย่างมาเลย
หลังต่อไปวะ
มา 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 หลังที่สามแล้ว ไปหาหลัง ได้ละ เด้
ใส่
วันนี้ก็เป็นเงียบๆ ว่ะ มีบ่น้อยเนาะ คือสิฟ้าวว่ะ คิดว่า อุ้ย ส่ำแขน ส่ำแขน ส่ำแขน
ไงเลยวะ
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
นี่ของแท้ครับ พญา
ฐานว่า อ่ะ ไปนี่ก่อน จะออกแล้วลูกเอ้ย อยู่นี่ฮะ หลังที่สี่ต่อไป
นี่นะ ใส่
ว่ามันใส่เบ็ดนี่ถืกดี แต่ว่าใส่ดีถืกว่าแต่เบิ่งเด้อ
ตอนมาใส่เบ็ดน่ะ
ยามเช้ายามแลงอะถือว่าไง โอ้
ว่าละดีมันขี้คร้านรื้อยาแถวดิ
มาใส่เบ็ดก็ถือดีแต่ได้แล้วนี่
ใส่หม่องใด
เนี่ย มันเป็นหยังสิถือวะ โอ้ บ่ดีๆ ย่านคนมาลักไว้เอา โอ้ย เอียงถือวะ ว่ามันถือกูถึงเอาฟ้า ดิ้นอยู่
ติ
ดิ้น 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 ตัวหนึ่ง
เฮ้ย โอ้
ตัวหนึ่ง
บ่พลาดครับ บ่พลาด
ลงมา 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 ได้อยู่นี่
บ่พลาด บ่พลาด
มา มา หลังละตัว หลังละตัว หลังเบ็ดผู้ใดนี่ มันถือปลาบ่ มึงใส่เอาอยู่นี่
ถือ
คือมันเอาปลาไปเลยติหั่น
เออ
เดี๋ยวได้เสียกเห็นไหม
หลังสุดท้ายวะ หลังสุดท้ายครับ
โอ้ อันนี้บ่เป็นตาถือว่าเงียบครับ โอ้ย ฟ้าวหลังนี้ หลังเดียว
หลังนี้ฟ้าวครับ
เป็นหยัง
ห้าหลัง มาถืกหลังหนึ่ง
มาถืกหลังหนึ่ง เห็นห่วย หลอกล่อเนี่ยก่อนเฮา หลอกล่อเนี่ยก่อน มื้อแลงแก้มือใหม่
มื้อแลงแก้มือใหม่นะ
แก้มือใหม่ มื้อแลงใส่เพิ่มอีก มื้อแลงใส่เพิ่มอีก
พี่เนาะ
นี่แหละ แถวนี้แหละ มื้อแลงใส่อีกเพิ่มอีกห้าหลัง เป็น 10 ไปเฮา
เดี๋ยวเบิ่งผลงานครับ เดี๋ยวไปเทเบิ่งครับ
ผลงาน
เด็กตัวเฮา
สี่ ห้าได้สี่
ห้าหลังได้สี่ ครั้งแรกครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ดอกเนาะ
นี่ตัวหนึ่ง
ถืกสี่หลังครับ ห้าหลัง
โดดออกคำซะ ไอ้ ตัวนี้ใครอยู่นี่
อู้ ตัวนี้พญาเลย
จัมโบ้ ใส่ตุ้ม
ลองใส่ตุ่มไหม
นั่นเด้
ตุ้มกบมา
ตุ้มปลาไหลนี่ล่ะ
เอาไปมาแต่เนี่ย
ซื้อเอาตัว ไปสี่ตัว
ห้าหลังสี่ตัว
เห็นบ่
โอ้
งามบ่
แท้เลยครับ
คือหลายอันมันก็บ่ถือ